แมนยูออกล่าดีแคลนไรซ์ เสริมกลางแม้ค่าตัวทะลุร้อยล้าน
ดีแคลนไรซ์มีข่าวกับอาร์เซนอล เชลซี และลิเวอร์พูลมาตลอดในช่วงเวลาที่ผ่านมา และล่าสุดนะครับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ให้ความสนใจกับ ตัวนักเตะด้วยนะครับ ซึ่งในเกมที่เวสต์แฮมเอาชนะทางฝั่งของปีศาจแดงได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ในเกมนั้นทำให้กุนซืออย่างเอริคเทนฮาก
ดีแคลนไรซ์มีข่าวกับอาร์เซนอลเชลซีและลิเวอร์พูลมาตลอดในช่วงเวลาที่ผ่านมา และล่าสุดนะครับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ให้ความสนใจกับดีแคลนไรซ์อย่างมาก
ชื่นชอบและประทับใจในตัวของ ตัวนักเตะด้วยนะครับเจ้าตัวเนี่ยมาร่วมทีมด้วยในช่วงซัมเมอร์นี้เลยครับทางฝั่งของปีศาจแดงได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ในเกมระบุว่า
และอยากได้ ซึ่งในเกมที่เวสต์แฮมเอาชนะ และได้ก็ตามนะครับโซเดซันนั้นทำให้กุนซืออย่างเอริคเทนฮากนะครับ
เขาสนิทสนมระหว่าง
ชื่นชอบและประทับใจในตัวของดีแคลนไรซ์อย่างมาก
ดีแคลนไรซ์กับมาคัสแรชฟอร์ดและลุคชอว์ในทีมชาติอังกฤษเพื่อโน้มน้าวให้นักเตะย้ายมาค้าแข้งในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ
และอยากได้เจ้าตัวมาร่วมทีมด้วยในช่วงซัมเมอร์นี้เลยครับ
และได้ก็ตามนะครับสปอร์ตระบุว่าเวสต์แฮม
แต่ทางสกาย sport ระบุว่าเวสต์แฮมจะยอมปล่อยให้ดีแคลนไรซ์ออกจากทีมได้ในซัมเมอร์นี้หากได้รับข้อเสนอที่หนึ่งร้อย
เขาสนิทสนมระหว่างดีแคลนไรซ์กับมาคัสแรชฟอร์ดและลุคชอว์ในทีมชาติอังกฤษเพื่อโน้มน้าวให้นักเตะย้ายมาค้าแข้งในช่วง
ยี่สิบล้านปอนด์หรือราวๆห้าพันล้านปอนด์ได้นะครับ
แล้วก็อีกหนึ่งอีกหนึ่งปัจจัยหลักนะครับก็คือทีมที่จะเอาดีแคลนไรซ์ไปได้ก็คือต้องได้ลุ้นโควต้าไป ucl เท่านั้นนะครับ
แต่ทางสกาย sport ระบุว่าเวสต์แฮมจะยอมปล่อยให้ดีแคลนไรซ์ออกจากทีมได้ในซัมเมอร์นี้หากได้รับข้อเสนอที่หนึ่งร้อย ยี่สิบล้านปอนด์หรือราวๆห้าพันล้านบาทนะครับ
และ จาก สื่อที่ได้อ่านมาหนึ่งก็จากอีกหนึ่งปัจจัยหลัก
แล้วก็อีกหนึ่ง เหมือนหมายถึงว่าคือทีมที่จะเอาดีแคลนว่า
โดยตัวนักเตะที่จะเอาดีแคลนไรซ์ไปได้ก็คือต้องได้ลุ้นโควต้าไป ucl เท่านั้นนะครับ
เขาเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นความฝันของเจ้าตัวและเจ้าตัวเองก็อยากอยู่ในลอนดอนนะครับซึ่งกับ
และ จาก สื่อที่ได้อ่านมานอกเหนือก็จาก
เอายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับเชลซีออกไปเลยนะครับ
เหมือนโดยตัวนักเตะด้วยนะครับมองว่า
ส่วนลิเวอร์พูลก็ยังพอมีลุ้นนะครับแมนยูก็ต้องรอดูว่าการเทคโอเวอร์เป็นยังไงนะครับ
เขาเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นความฝันของเจ้าตัวและเจ้าตัวเองก็อยากอยู่ในลอนดอนนะครับ
ส่วน เดแคลนไรซ์อยากอยู่ลอนดอนจริงๆครับ
ซึ่งกับ มันจะมีใครดีไปกว่าอาร์เซนอลในเวลานี้ครับ
เอายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับเชลซีออกไปเลยนะครับส่วนลิเวอร์พูลก็ยังพอมีลุ้นนะครับแมนยูก็
ก็ ucl ได้ไปนะครับแล้วก็เป็นทีมที่กำลังสร้างด้วยนะครับผมมองว่า
ต้องรอดูว่าการเทคโอเวอร์เป็นยังไงนะครับ
ก็อาจจะเป็นอาร์เซนอลที่ได้ไปนะครับ
ส่วน เดแคลนไรซ์อยากอยู่ลอนดอนจริงๆครับมันจะมีใครดีไปกว่าอาร์เซนอลในเวลานี้ครับ
แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างครับก็สามารถเม้นใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับก็ ucl ได้ไปนะครับแล้วก็เป็นทีมที่กำลังสร้างด้วยนะครับผมมองว่า
ucl ได้ไปนะครับแล้วก็เป็นทีมที่กำลังสร้างด้วยและกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องผมด้วยนะครับผม
ก็อาจจะเป็นอาร์เซนอลที่ได้ไปนะครับ แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างครับก็สามารถเม้นใต้คอมเมนต์
ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ